ศรีสุวรรณ จรรยาประกาศจัดตั้งองค์กรใหม่ รักชาติรักแผ่นดิน ชวนประชาชนเข้าร่วมอุดมการณ์ หลังสมาคมเดิมถูกยุบ วันที่ 11 มิถุนายน 2566 นายศรีสุวรรณ จรรยาได้ประกาศจัดตั้งองค์กรใหม่ รักชาติรักแผ่นดิน หลังโดนยุบสมาคมเดิมโดยมีการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ขอเชิญชวนทุกท่านที่มีอุดมการณ์รักชาติรักแผ่นดิน เดียวกัน มาร่วมเป็นสมาชิกขององค์กรรักชาติ รักแผ่นดินซึ่งมีวัตถุประสงค์ ดังนี้ 1. ต่อต้านการแก้ไขหรือยกเลิกปอ 112 และการหมิ่นสถาบันเบื้องสูงทุกรูปแบบ 2. ติดตามตรวจสอบจับผิดนักการเมืองพรรคการเมืองข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ ที่ฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญฝ่าฝืนกฎหมายหรือทุจริตคอร์รัปชัน คอร์รูปชัน 3. ติดตามตรวจสอบจับผิดชี้เบาะแส การเลือกตั้งในทุกระดับที่ส่อจะไม่สุจริต ไม่เที่ยงธรรม หรือไม่ชอบด้วยกฎหมาย 4. ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ หรือการปฏิบัติที่ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ทุกมาตรา 5. เป็นตัวแทนประชาชนในการนำคดีขึ้นฟ้องร้องต่อศาลหากประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรม เดือดร้อนและเสียหายจากการใช้อำนาจรัฐ หรือการปฏิบัติที่ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ หรือกฎหมาย ประชาชนหรือ FC ท่านใดประสงค์จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกองค์กรรักชาติ รักแผ่นดินโดยไม่เสียค่าสมัครใดๆ ทั้งสิ้นสามารถสมัครเป็นสมาชิกได้โดยการเขียนจดหมายแจ้งความประสงค์ พร้อมระบุชื่อนามสกุล ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ที่ชัดเจนพร้อมถ่ายสำเนาบัตรประชาชนจำนวน1แผ่น เซ็นชื่อรับรองสำเนาถูกต้องพร้อมทั้งขีดทับและเขียนข้อความว่า สมัครสมาชิกองค์กรรักชาติ รักแผ่นดิน ลงวันที่สมัครให้ครบแล้วจัดส่งเป็นจดหมายไปรษณีย์มาที่ ตู้ปน9 ปนลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีครับ